กราบสวัสดีน้องๆหนูๆเด็กโปกทุกท่านนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสไลน์เรนเจอร์นะครับ เป็นรหัสนี้มันติดโอนย้ายนะครับ สามารถเข้าได้ทุกคนนะ จะมาแจก ID เดียวให้กับทุกคนนะ ให้ใส่ตามผมเลยนะครับ อันนี้ข้างบนนะครับ อันนี้ข้างบนนะ รหัสข้างล่างก็คือนี่ PIR เฮ้ย ROON 556 PIROON 556 นะครับ กดเข้าสู่ระบบไปเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะไปรีวิวไอ้ตัวแล้วก็เกียร์ครับ เกียร์ก็คือมีโลนแน่นอนนะครับ สุดจริงครับ เป็น ID ตี้นิโมรุนะ ตอนนี้ก็เข้าเสร็จนะครับ นี่นะครับ ID นิโมรุนะครับ ID นี้ก็จะมาแจกนะ วอ สามารถเข้าได้ทุกคนนะครับ แล้วจะมารีวิวตัวกันก่อนนะครับผม รอแป๊บนะครับ เกียร์นี่ เฮ้ย ลืม นี่นะครับ เกียร์นะครับ โอ้โห มีกี่ตัววะ ID นี้ผมแจกจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้นิโมรุนี่ไปอัพใส่กับตัวแม็กเลยนะ เพื่อ บอกว่าผมนี่แจกจริงนะครับ แจกจริงนะ เดี๋ยวลงมานี่ ถ้าใครไม่รีบเข้านี่ผมจะ <laughs> ลบตัวออกหมดนะ จริงจริง เฮ้ย เรนเจอร์เดียวกัน ไม่รู้จะอัพได้หรือเปล่าทุกคน เฮ้ย หรือมันล็อกไว้วะ ลืม เดี๋ยวพี่เช็คดูก่อน เฮ้ย หรือมันอัพไม่ได้วะ ดูก่อนนะครับราคา โอ้โห ผมขอย่อย <laughs> ลองย่อยทิ้งหนึ่งตัวนะครับ ขออภัยนะ ไอดีนี้เพื่อแจกจริงนะครับ ก็จะมาย่อยเล่นให้ดูนะทุกคน โอ้ มันคือหายากแท้เนาะ แม่งเอ้ย ขายถิ่มก็แล้ว ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเหี้ยอะไรวะ มันติดตั้งอยู่ทีมอื่นนะครับ ผมรู้แล้ว โอ้โห 200,000 นะครับ ตัวต่อไปตัวอะไรดีล่ะ เฮ้ย เกียร์นี่ผมเก็บไว้ให้เล่นแน่นอนนะเกียร์ อันนี้ก็มีอีกแล้วว่ะ มันจะมีซ้ำไม่ได้อะครับ ในคลิปนี้จะมีซ้ำไม่ได้ โอ้โห ล็อกไว้อีก ลืม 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 ผมล็อกไว้ตัวไหนวะ โอ้โห 200,000 ไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะพามาย่อยเกียร์กันต่อ เฮ้ย คลิปนี้ผมมาแจกว่ะ ลืม ลืม ขอย่อยสักทีได้ไหมเนี่ย เฮ้ยอะ เอาละ คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมมาย่อยตัวให้ดูแล้วนะ เพื่อบอกว่าผมแจกจริงนะครับ รีบเข้าเด้อทุกคน คลิปนี้ออกไปต้องเข้าแล้ว